สวัสดีค่ะทุกคนได้มาเจอกันกับนัดกับ EP 2 นะคะ วันนี้นะก็จะพามาเที่ยวสวนสาธารณสุขที่เมืองลูเซิร์นนี่ละค่ะ ตรงนี้นะก็จำชื่อไม่ได้ว่าชื่ออะไรนะคะ ต้องขออภัย ตรงนี้นะคะมันก็จะเขาก็จะดูเหมือนเมืองโบราณเนาะก็จะมีอายุประมาณ 200 กว่าปีนะคะ ที่ได้ยินคร่าวๆมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นป่านะคะ แล้วก็จะเป็นสวนสาธารณะด้วยวิวสวยด้วยนะคะ ต้นไม้นี่ก็คือแบบ อันนี้ต้นไม้นี่ไม่ได้ดัดนะคะ คือเขาเป็นแบบนี้เลย
Ganz kurz, wenn ich 40 Meter renne.
เอาวะ
Die Ruag ist hinter dem Wald hinten. Da gerade hinter dem Wald hinten ist die Ruag.
Ah, gerade da unten.
Ja, hinter hinten.
Und eben